หลอกมือคืนนี่ตาดำก็ถือพีหลอกพี่น้องเอ้ยนอนทองอันคาทายมากอะอู้ยเห็นห้องหมอเพลินปานหงแหมพี่น้องเอ้ยว่าสันซ้าหนงจีว่าผมซื้อ่าได้มาหเนี่ยสัมมาคุณแม่สัมมาคุณแหมน้องมีทีวีให้เบิ่งหน้าพี่หน่องมีทีวีให้เบิ่ง กีนอก่อนอื่นมดตะดำกต่ยังแนะน่าเด้อพี่นอทางโซ่โ,โปลาร์แมอะบัดน,นี้นอกจากพี่อะเด้อตกลงว่าเห้าโบมีผ้ามาเป็นหลงขอบคุณอีพอเด้อทีผ้าดุ่มากขอบคุณในร้านอีพอกบบเป็นทุกอย่างตึกอีหยังหันพอ่อตึกโซโวอลงพยาบาลศรีนครีบบอลจอดรถพ่นพนี่น้องให้โซพานาดอันนี้แม่นบอลจอดรถโดยเฉพาะเลย สบายดีพี่น้องป่องไปเบอร์สุข,ขุสุคนเดอ้อสบายดีเอซทุกคนและทานผู้ชมทุกทานสบายดีเสาว่นใหม่พี่น้องเมื่อนี้มาพบกับตาดำในาย่ามเมื่อเสาค้องวันจันนาะพี่น้องก็คือตาดำเบาเนาะตาดำอยู่ที่คอนแกนเดอ้อทุกคนจุดประสงค์ที่มาคอนแกนนี่กะ บางคนก็นอาจจะหูบางคนก็นอาจจะยังโมหูเนาะก็คือตาดำมารตรวจสุขภาพเกี่ยวกับระบบทางเดินหัวใจและพี่น้องเพราะว่าตาดำก็เคยไปกวดมาแล้วก็มีอาการมาดนแล้วพี่น้องว่าสันซา สาเหตุที่อาตดำตัดสินใจมากกวดอยู่ฝั่งไทยเนอะก,ก็คือตดำปินป่วยอยู่อาอยู่บานของตัวเองอะนะพี่น้องมันนั่นมันบ,บมไปบมมาอย่างสีนะต้นกินยาขาเจ้าหันก็ก็ดียุก็ดีขืนก็พ่ออยู่อยู่บัตรพ่อแต่ยามแบบบบได้กินหรือว่ายามันเบิดจะสินะ ก็เหตุไห้เมื่อยแล้วก็มีอาการคือเกา่าก็หูซื้อว่ามันบอดีขึ้นเป็นน้ำแบบว่าห้าบ่ถือ,อยาเพิ่นบ่หรือว่าหมอเพิ่นเหลี่ยงไข่ห้าตาดำกับโบเข่าใจเนาะก,ก็เลยว่าตัดสินใจอ่ามากกวดอยู่ฟังไทยซะมันนี่หลายๆคนก็นแนะนำว่าศูนหัวใจอยู่อ่าประเทศไทยศูนหัวใจไใงเป็นแบบซูนปินปว่วแล้วก็ระบบ หัวใจเลยนี่มันอยู่อ่าคอนแก่นนะพี่นนอกก็เลยว่าตัดสินใจเดินทางมาตั้งใจมากนี่ตั้งแต่ต้นเดือนพุณได้ตั้งใจแล้วก็วางแพนตั้งแต่ต้นเดือนส่วนน้องกีมากเมื่อนี้ก็โอกาสดีเน่ก็เลยคิดว่าวางเน่ก็เลยม,มาทราบพี่นนอก สุขภาพสำคัญกว่า f อฟซีันวานี่เป็นยา่ามเสาเนี่ยเด้อพี่น้องตะดำก็บแบบตาต,ต,ต,ตุ๋หูเมื่อืัอเสาเนี่ยพี่น้องเอ้ยอันหูเมื่อแต่สามโมงนอนกับปอยยกคอยรับเนี่ยกะซีเมนเป็นน้าแบบเปลี่ยนบนนอนเปลี่ยนบนยูนสย่ะงเีนะมือคือนี่ก็พผ้าน้องกีไปไล่ซดกินเจลหอนพี่น้องเจลหอนกันันวนัวนัว,นวเลิกเอาแถวว่า โมโหว่านอ้นองกีสดไปไหนจังไรบะกีเธอโนโหอะวะน้ววนนนองกีว่านั่อยู่แต่ว่าหิวแหงก็เลยแบบบมูหว่านั่ยหรือว่าจางตาดำมันาะค่ยหิวพี่น้องแบบเดินทางเมื่อยเมื่อยแต่การเดินทางของเข้ากับหูซึกงแบบว่าค้องค่อยนะเพราะว่าเข้าบบเคยมากก็เป็นขังเหล็กได้ที่เข้ามาจังหวัดขอนแก่นประเทศไทย โดยเดินทางโดยการมา่ารถทั่วนั่งรถจากาบคาคโซปากเซ่มาอุบลต่ออุบลมาขอนแก่นระว่างทางมาขอนแก่นก็นจะผ่านหลายจังหวัดเนาะคือผ่านยโสอนแล้วก็ผ่านอียยงกี ลอยเอมหาสารคามแล้วก็จึงหอดคอนแกนป้านางโหลดเบิร์ดมือออกตั้งแต่เก่าโม่งเสาผู้ดีแปดโม่งแรงสองถุ่มนอกฟังไทยคนอื่นแปดโม่งแรงหอดคอนแกนนางแท็กซี่มาตอบอนพักแล้วก็พากันลงไปกินแจวหอ่อนเมื่อคืนนี้ตดาดำก็ขอบคุ่นไดหลายเด้อเอฟซีนาทีอันเขามาอัน อยอยู่ในไลฟ์โซดพผีน้องตอนนี้ตาดำก็นงกีกเกียมสิไปหาหมอแล้วก็ขอบคุณอีพอสมดีกับเมนูนออยู่อัาเภอร์ซุ้มแพ้ที่เพื่นตอนหแล้วกสิผ้าตาดำไปหาหมอไปกวดทําอิทกับกังวลในพี่น้องกังวลว่าโอ้ยเขาเป็นคนต่างศาติสีมากวดสุขภาพอยู่ฟังไทยนี่มันก็สิยากแน ประกอบเอกสารอันนันอันนีโน่นนีนันนอกเพราะว่าเข้าบโหนะพี่น้องมันก็สิยากเนยก็เลยลงใจแน่พี่น้องลงใจแน่ว่านี่พอสมดีเพิ่นสิพ้ามาตอนนี้ตาดำกระถาเพื่อนเกี่ยมคล้องถาเพื่อนขิด่าสีเอาคล้องออกไปเลยควาสุขภาพแล้วแล้วก็สีอันนันผ้าหนงกีเบิงหันเึงหนีแล้วก็สีออกอองเมื่อเลยออกเมื่ออุบลเลยบางที่ก็สีได้นอนอบนุบลเด้ยพี่น้อง บางที่ก็สิได้นอนอุบลมีแต่ว่าเบิงสถานการณ์ตัวจริงก่อนว่าสเอาจังไดบันนีก็เดี๋ยวเอซก็สิทามีนะว่าอันตะดำเป็นอียงคือจังว่าสีมากกวนหัวใจเพราะว่าบางคนก็สทรงของว่วมขามาถามหล่ลายวานเป็นเอียงคือว่ามาเป็นอันพญาแต่หน่อยเทวสันตะดำมันมีผ้าวะาอันหลอดเลือด หลอดเดือดมัน้อยหลอดเดือดตีพี่น้องเหตุเหือดไปรอเหลี่ยงหัวใจโบเพียงพ่อโบท่านโบท่านเนได้เป็นถึงขันแห้งจึงมาตาดำ อยากฝ้ามาปัวว่าสันซ่าอยากเฝ้ามากวดเบิงอยากเฝ้ามากินยาเพราะว่าเป็นขันเดิมต้นนีมันก็ยังบท่านไหนเป็นแห้งกับแบบโบอยากให้มันเป็นแห้งคนานี้ก็อยากเฝ้าปัวบางคนเขาจาะมาปัวอยู่นี่นะคนหากคนแพงรือว่าคนหูจักอยู่ฟังเล่าเขาเจาะกันแนะน้าอีกว่าเขาเจาะกับเป็นแบบคือกันกระเพ้าอยู่สินะมามากินยาอยู่ห้องหมอเพลินดีว่าสันก็เลยว่าอยากมาพี่น้องมีแต่ว่ายังไงกะหลอดติดตามเด้อพี่น้องเด้อว่า ่าตาดำสิไปกวดไปห้าโมนี่สิเป็นจังไดพลเสีอยวม,มาจังใดหลายๆครับยาดิอย่งไดคา,สาใส่ใจแพงบอบนย่สิโอ้ยเว่ามากอะพอดีอีพอสมดีโท่มากพอดีเลยพี่น้องฮัลโหลอ่าลงมาขขาง่างด้วยลูกเด้อโอ้พอมาหอดเหรอบ่อ่าตอนนี้กำลังยกข,ข้าเตอร์เนี่ย โอ้โดยโดยโดยโอเคโอเคกำลังเกียมถาอยู่พอดีเลยโดยโดยโอเคอ่าเอาอย่าลืมพาสปอร์ตเด้อโดยโดยโอเคปาให้น้องกีย่างยังย่างยังไป่รองเท้าก่อนอ่าน้องกี้ก็ตื่นซ้ายเด้อพี่น้องจนได้เปิดไฟอ้าวน้องกี้ว่ามึงคืนนี่พีมาหลอกว่าซานแมนบอกกีพีพีมาอัมแนวได้กี้พีอัมอะไาลูกวัวไหลฟันว่าเลยไปเมื่อน S <S <an> <S ฟันหนองกี่ฟันอุ้ยคนหนาวลงหนองกี่ฟันว่าพี่หลอกเมื่อคืนนี้ตาดำก็ถือพี่หลอกพี่หนองเอ้ยอนอน,อนทองอ,อันค<อ>้าาอ,อยู่พี่ห<อ>นองอันจมมอดอยู่นะโมตัสสาพะคาวตโตอรหะโตสัมมาสัมพุทษาอยู่โอจมแ<อ>ถจมมาสรุปว่าสองคนท่าหันถือพี่หลอกอยู่ห้องแหมแหงหมีเด้อพี่หนองแล้วก็ลืมบอกไปว่าสถานที่ที่เข้ามาพังนี้เป็นรงแรมอันอียงทุงกี่ ห้องแหมอินเนียงอินดีอินดีเพสอินดีเพสพี่น้องอยู่จังหวัดขอนแก่นเนาะมันสิเป็นแบบซุ้มซ้อนเป็นแบบว่าแถวอัอผักนักศึกษาเลายๆพี่น้องเป็นช่วยหน่อยๆเข้ามาแต่ว่ามันสะดวกสบายด้วยพี่น้องสะดวกสบายอาหารการกินบนสื่อเครื่องสื่อโค้งจีซีนะอาหารที่ห้องก็เบ,บา,าวไลเดอร์บารน,นี้พี่น้องเ้ยอัน,อ,นอีพอสมดีเพื่อนมาถาแล้วอยู่อยู่ลุมเนาะ แต่ก็บอกเ,เรื่องอัปเดตสีผมอีกก่อนพี่น้องสีผมก็โอเคอยู่เกือบเป็นม้าดางเดอ้อพี่น้องนี่ก็โอเคอยู่ได้อยู่บ่งามแล้วงามอยู่เนาะโอเคอ่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิลงไปหาอีพอสมดีก่อนบาสันสาไปเอาเก็บของเก็บของไปดีพอ,พอ,อ,อเอาอีพอคือพร้อมลงลายแท้ถ้ามึงง่านนักบอ กินข้าวมาแล้วบอพ่อยังเลยเนาะเข้าสิไปไซก่อนเขาไปไอ้ลงทะเบียนไปลงทะเบียนก่อนลงคืนหัวใจเศรษฐกิจก่อนโดยน้องเราบอลงกี้พี่หลอกพี่หลอกน้องกีว่าพี่หลอกพี่น้องแมะไปข้าวสันเข้ากับเกียมโตไปเนาะโดยไะพี่น้องเนางะ แมนเพราะว่าเข้าเข้าโบหูว่าเข้าสีมาจังโม่งอะนนะพอเขาสีเช็คเอาก่อนเนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวตาดันสีเช็คเอาก่อนสิ่งจีนเจ้าหอนผู้เดียวเสียายพี่น้องเดี๋ยวเขาสีเช็คเอาก่อนเด้อยู่ไก่ไก่หนึ่งเนาะศูนย์หัวใจตอนนี้เข้ากามาหอดแล้วพี่น้อง ก็บ่ไกลเนาะจากที่พักของเฮาย่างมาก็ยังได้อือตอนนี้พ่อเหี่ยวรถซื่อๆอือต้องทําอรถก่อนตอนนี้เฮาก็มาฮอดโรงพยาบาลแล้วเนาะูศูนย์หัวใจพี่น้องจังหวัดขอนแก่นอีพอเพิ่นก็พาอันอ่าลงทะเบียนแล้วก็รอคิวเนาะ มือหน,นีผมซื้อว่าขวดบลหลายพอเิ่นว่าขนบลหลายขนาดขวดบลหลายได้นี่พี่นนองยังเต็มอยู่ในตะนำก็บู้ว่าสิไดคิวว่หยแล้วคิวษาเนะพี่นนอไป<อ>จะได้น้องกี่เขาไปกวนหัวใจน้ากันหมอ,อหัวใจผมว่าง<อ>จะมีใครบ้างจับจองโอ้ยไปจะได้ถืกพีหลอกมันคือี่ ยังหยานอ,อยู่บ่ออ,อน้องกีถือพีหลอพี่น้องเอ,อ้ยเป็นเป็นขังแหลกนอกที่ห่าแบบว่ามานอนแบบมานอนอเเห้นนอนหงแหมแล้วถือพีหลออนอาน้องกีนี่ขังแหลกแต่ว่าตา,าตดาม,มันเคยไล่เถื่อนอะไรพี่น้องมาสั่นซาตาดามันเคยไล่เถื่อแล้วถือพีหลอแบบนี้กับชิวาสิ้นแล้วกับโบแมนพี่น้องดนดนเถื่อ ซีเมนเป็นน้ำาเขาเห็นว่าโอ้ยสองสาวนี่สงสัยมากแต่ฟังเล่าเบิ้งมาหยอกกันจักบาทบ<ม>าสั<ม>นเนาะกะบสีบาปเป็นตายายนแห้งกบ,บปเป็นต่ายน์ดอกพว่าน้อ,านองกีพนกบ,บเค่อไอ้เจ๊นะแล้วพา,าไปบาปเบนเก่าเราคือแล้วพาจะไปเบิ้งเหอนเก่าเราพีผู้เผา่า,าสาันพี่น้องเอ้ยบาสาันซาเอาไปอามาสิมานังอันเราเหลืองพีอยู่โรงพยาบาลพี่น้องเลยบ้ได้อัปเดตเหลืองเล่าตัวเองนะบาดนี้ มีแต่่าแนลไดพี่น้องฝากทิ่ตามเดออิอเพราะว่าเฮ้ากับเขาไปไให้เฮ้ากับบอยักทายเนาะมันกับสีพิกษกดระเบียบเน่เพราะว่าฟังไทยเพิ่นมีขอหามหามจะไปไทายผู้นั่นผู้หนีได้น้องกีเพิ่นสามารนไม้แล้วก็ฟฝ่องหลงเฮ้าได้เพราะฉะนั้นแล้วเฮ้ากับทายแต่สะาะเฮ้าเด็กีนาพี่น้องมีแต่ว่าออกมาแล้วสีัปเดตสู่ฟังไม่เดอ้อพี่น้องเดอิอรอติดตามมาสังสาร นมะฮอดอตึกสันแปดเนาะพี่น้องเนาะคุณพยาบาลสันหนึ่งเพ่นแนะนำให้ตาดํมมาตึกพีเมี่ยมอยู่สันแปดเพราะว่าตาด่าเป็นอันคนต่างชาตจะตรงเลยแบบว่าเออได้เสียเงินแบบราคาเต็มใจเองมดประมาณนี้นะ mm hmm. เพิ่นก็เลยแนะนํำมา, mm hmm. ม,ามานี่ว่าสันซาพี่น้อง เขามากกะอ้ยเห็นห้องมองเผินปานห้องแฮมพี่น้องเออว่อาสันซาตอนนี้ตะดำกะล่อเนาะลอ่ลอล่อคิ้วตัวเนาะนอนนี่นะพี่น้องเห็นผ่าบรรยากาศคันทานเด้อค่ะแต่จะแบบนี้ตะดำก็จะมานางล่อแบบนี้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง สะอาดสร้างเนอะพี่น้องโรงพยาบาลเก่นตัวนี้จะเป็นตึกพีเมมเนอพี่น้องเราก็จะมานางรอคิวเดี๋ยวรรหวางที่ห้เรารอรอคิวเนาะสีผ้าพี่น้องไปเบิง่งค่ะอีพอสมดีกับน้องกีเพื่อนนางรอนอพี่น้องนี่นี่ก็จะเป็นโซน,นห้องน้ำพี่น้องป้ารูก,กว่าุ้งแห้ม หาดาวอพี่น้องในห้องน้ำว่าสะอาดสะอาดสะอางแห้งแบบมานอนก็ได้นะพี่น้องว่าฉันสะอามแห้งสะอาดท่อมนอ้องสมบะพรีเมียมอีดีแหละ,ะพ,พี่น้องเยวะสิภาพพี่น้องไปเบิง้งอาน้องกี้มังจจะเป็นจุดแบบว่าแขก์หรือว่าปุ้ปว่วยนางขาหรือว่าหยาดปุ้ปว่วยมานางถาน้องพี่น้อง เดดดูสบายดีพอสมดีค่ะหนึ่แม่นีพ่อกับน้องกีเพิ่นมานั่านาเนานอนเบิ่งทีวีถาแม่เบิ่งทีวีถาทุกพยาบาลเพิ่นแบบว่าสะอาดเนาะอขอนอนเย็นกี่นอน่ะน้องกี้นอนแบบนี้น้องกีว่าหูซื้อว่าได้มาห้องแห้งน้ำมาห้องแหมงนอมีทีวีให้เบิ่งหน้ามีนอมีทีวีให้เบิ่ง นอนา้านั่งขาเกือบกิ่งไปเลยว่าสันฟ้าเดี๋ยวมีแต่เข้าสีมารีวิวแล้วก็อัปเดตไหม่เนาะ่าไปหาโมเพิ่นสีบาจังไดสีเป็นจังไดโหนวนนีนะ่ะสีนะกาได้อิพอสมดีแล้วพี่น้องเพิ่นผ้ามาเป็นธุระหายนอนองก,กีเ<ด>นาะขอบคุณอิพอเพินเ่นไล้ล่มาภาพบันทึกขอมูลคนป่วยใหมแนน<อ> <laughs> แต่คนเล่าคนกระบอสสะดวกในการบันทึกเนี่ยแมนิี่าแล้วการที่เขาเป็นคนเล่าด้วยคนต่างศาต์นี่มีผู้พาเห้ามาเหตุแบบนี้มันก็ไหวเนาะพอนอมันก็ไหวแล้วก็เข้าสีหูจุดเข้าสีแบบว่าบกเซียเวลาไปนําหาเองประมาณนี้เอาคนทองกินจังหวัดขอนแก่นเขาแมนเจ้าที่มาพี่น้องขอบคณเงินไลานอ่เดี๋ยวเข้าสีขาไปหอมตัวัดไปไปรอคิ้ววันเดอพี่น้องเดิไปน้องล้า โดยจัะอีพอเพิ่นก็ดูแลหลายคนแล้วเนาะเดี๋ยวตอนต่อไปฮะรู้แลน้องกี่้วนี่ยโมตรงการโมตรงการมากแบบนี้แมนหมออ่ะเดี๋ยวข่าวก็ไปลอกตัวก่อนกี่ตกมาเที่ยวบนวหาหมอ ค้นตรวจของเทา่วแล้วนะเด้อพี่นอ้องจะพ้นตรวจออกมาตระดำเซ็จเบิร์ทุกอย่างเลยไขมันน้ำตาลความดันอแบบะไรตดาวัดระบบหัวใจตังทรงความดันโนน,นินะันทุกอย่างอะไรพี่น้องมาสั่งซเพื่อนหายเป็นแฟมแบบนี้เลยได้คุณพอ่อ หน้าพี่น้องก่อนอื่นเมดตะดำรอยนะ่ะแม่น้ำเด้อพี่น้องทางโซโปอร์ปอล่านอนทามีภาวะแบบว่าเกี่ยวกับปัญหาเรื่องหัวใจพี่น้องบาหวาสิเป็นปัญหาอีกย่างติตามนะพี่น้องเกี่ยวกับดา่าระบบหัวใจเนาะโรงพยาบาลน,นี้โดยเฉพาะเด้อพี่น้องเด้อโรงพยาบาลอีกยังคุณพอ่อคูนหัวใจศูนย์หัวใจสิริกิตจกต,ตะดำแบบว่าว่าวาโบยจากถุงนอนคนไหยมาเป็นแสมอลบาบแบบนี้เลย มันผู้ใดแบบว่าสนใจอยากสอบถามเยียงก่อนจะสามารถแอดไลน์มาได้และะ้วตาดำสีแนะนำมาเดอร์่ะพี่น้องคนใดสนใจอาแมนให้แฟมคน,นแบบบริการดีพี่น้องบริการดีเอาใจใส่ค้นไข่แบบเขาสีนั่ง่ายบวกเกินหานาที่หรือประสิบธินาทีจะมีพยาบาลมาคอ,อยทามคอยเพกแค่ท่าพี่น้องบรวกาิเป็นเยียงต่งางๆมี่นี้ตาดำค่ะ ตรวจเลือดบ่าทุกอย่างนะคะเอ,เอโกเอโกหัวใจนะคะแรงซ้ายผ่านนะฮะแรงซ้ายผ่าน <c oughs> อ่ <c oughs> าสาเหตุที่อาการของหลุมมี้าวาอันที่ว่าเลือดขาดเลือดคะ่ะมันมันดีแล้วพี่น้องหายแล้วดีแล้วต่างแต่ว่าไขามันอหลุมมีเกี่ยวกับไขมันหลุมคืดแล้วว่าหลุมต้องแบบว่าไขมันเพราะว่ามันเ hey, ห็ดเหรอบิ้งเบี้ว วิ่งวี่ย่างแล้วก็เมยง่ายแล้วก็หอบงายคุณหมอบอกให้งวดมูกระทะพอสีส่วนไปกินนดามูกระทะสึ่มดาแมนคุณหมอบอกงวดของหวานทั้งหลายของหวานอาหารแปลกของถอดของมันนี่นะเพราะว่าไขมันตาดำเลิมสูงแล้วมันสีซ่ามากมันสูงขึ้นกว่านี้แล้วมันสีเหเ็ดในเกลือท่าบ้าหลอดเอนม ข้าบุาเป็นมื่อนี่หมอว่าอาจทีเป็นมื่อนาขั้นข้าบุายุทธอาหารแบบนี้คุณหมอว่าแนวนี้เพา่ีคนแรกหน้าใส่กันมากินเนื้อหนา <c oughs> จิจ้ว่าอันลุดขอลดลงอะไรนแต่ก่อนมากินไอศครีมขนมเค้กขนมปังเลยนี่ก็งวดลงลงไร่ตั้งแต่เป็นมาเนาะส่วนอันล่าค้าวปวดเลือดหิน้องก็บ่อแค่ตาดำปวดทุกอย่างเลยทุกอย่างเลยตกลงว่าเป็นบ่าอะไรโรคว่าใจ มีหลงหัวใจบขมีหลงหัวใจตาดำไปกวดมาสามบอลแล้วพี่น้องสามบอลแล้วทียู่ประเทศไทยคุณหมอบอกเสียงเดียวว่าตาดำมัมมี่้าวาหลงหัวใจเที่ยงแต่วาสว่างหนักนะมันขาดเหลือแต่ว่าเดียวนี้หายดีแล้วเดียวมีมีมีปัญหาเหลือกันไขมันมีแต่ไขมันไขมันมันเขินมันเขินนมันเห็ดใข้าเมอยงายหัวงายเป็นวิ่นเป็นเมราะฉนั้นแล้วเข้าต้องหักษาเราเองเนาพี่น้องการอาหารการกินเราสำคัญเด้อพี่น้อง มันเห็ดหายแล้วถ้าเป็นโรคเนาพ่อนะแม่ถ้าสองรักษาสุขภาพเพิ่มโม,ม้บอกให้มันออกกําลังกายงดของมันน้นองกี็คือการของมันของผอดนอนนี่นั่นอาหารที่มันเห็ดแบบว่าห้เข้าแบบมีไขมันและหลายนะคะ มันไปโอ่หัวใจแห้งใน่หยตายหย่อนได้กี่แรียนเรียนขึ้นพุทธศเลาตัวแนนพี่น้องแซนด์เรียนขึ้นพุทธศเลาแรียนน้องตาดำกับยานแนะน้าเด้อพี่น้องเรียนบริการดีเอาใจใส่คนไข้ราคษาโบแพงพี่น้องค่ะสันสรราคาบริหารเงินสั่ตัวเบิ้์ทุกอย่างกับโลวงโอ๊กแล้วพี่น้องบารนี้ตาดำตัวสี่แดงเอาหนังสือนี่ไปยืนยันสี่แดงไปเห็ดสัญญกรรมควมสวยควมงามใดระบาดพี่น้องโล่งใจแล้ว นสิเจแล้วยังจวไปยืนยันเทียความน่ะเพราะว่ายังมีท่านแล้วน้ำหูดังอยู่กอเอ้ยบางที่ไปดูจะไปเสริมดังนาะแล้วได้ตัวแล้วก็คุณหมอแนะนั่ให้ไปตัวอัน ลมกมีผ้าวาเกียวกับหลานประสานระบบประสานบอดีหายไปตวรวจเราเกี่ยวกับระบบประสานเนอนคุณหมอวาแนะนําให้ไปตรวจอีกโรงพยาบาลมีทีแบบมันเกี่ยวกับประสาทโดยสฉพาะนะยันบา้าพ่วงไปสิจะเป็นเป็นไลโลบีน่น้องเ้ยนอกะดีใจโลโอกเนาะทีแต่ฟังข่าวดีนะครับข่าวดีข้นไรกู้นไรแต่ว่า ท่านโม่เพื่อนไล่เพื่อนแบกบริการเลยว่าเห็นหนเร็ว,วทันใจเนาะพี่นอ้งนองอ่ะคือเราในข้อเป็นแต่ละหองแต่ละห้องไปยังแม่แต่ละห้องห้องตัวเลือดท่านอีฟที่ซองแมนห้องตัวพื้นระบบไฟฟ้าห้องที่สามแมนห้องเอโกห้องที่สี่แมนห้องแลนแลนสายข่านเนี่ยเพื่อนสิเศษบาหัวใจเท่านี้มันเป็นแบบใดเว,เ,ออรรเวลาที่เท่าแลนออกทาลังกายหรือเวลาที่เทาเงยแห้งนี่มันจะเป็นแบบใดประมาณน,นี้ คุณหมอป่ะแม่แต่เร<อ>าของสินี้คุณหมอคุณหมอแล้วก็มีพยาบ,บาลเพิ่มพี่น้องคอยดูแลเพคแค่์น่าแบบสมบาร์พีเมียมอีบีเนาะสมบาร์พีเมียมแห้งพี่น้องกับโลโก โลดีใจมึงก็มองมองนั่งทาเมนมองนั่งขา่ <laughs> นก็อู้ให้โซน,นุองกี่บ้างกลัวโรงแรมรู้หาดาวดีมาก่ะ <laughs> นีอาอะบัดนี้ตากงแตเครียด <laughs> แล้วตกลงว่าเฮ้าบบมีผ้าว่าวเป็นโหลหัวใจนลพี่นอ้องดีแล้วเดอ้อพี่นอ้องโอ้ยดีใจยกะขอบคุณอ e ีพอเด้อทีค่ะดกมากขอบคุณได้ไร้อีพอกับเป็นทุกอย่างบบว่บาสีไปฟังเล่าก็มีโค้งฝากค้งตอนบบว่าสีมาฟังไทยก็ตอนทัาพี่น้อ e ง ขอบคุณเมนดน้ำเด้อเมนวดบเดม,าม่าเมนดไป,ไปไปซ้อนนักเรียนอเนาะเนี่ยข้าวปลาีขอโรลาไปก่อนคิบหนาสีผ้าไปไซส์เฮ็ดนยังหรือว่าบางที่นี่มือแรกนี่ข้าวคือสีเมื่อบรันเนาะเมื่อบ่ันก็สีได้ไดนอดอยู่นี่มือหนึ่งและมืออื่นจึงสีนั่งรถจากมอคโคคอนแกนไปลงอยู่อุบลบางที่สีแดงนอนอุบลมือหนึ่งท่านว่าเมื่อท่านก็สีได้กับฟังเล่าเลยรอติดตามพี่น้อง อคิดหนีกับฝ่าเรื่องพี่น้องอันศูนย์หัวใจเนาะอยู่จังหวัดคอนแกนเป็นศูนย์ใหญ่เนาะพี่น้องนะฝ่าพี่น้องมาเซ็กสุขภาพหัวใจในเด้อพี่น้องเด้อเป็นห่วงเป็นใหญ่บอสสู้สุดคนพี่น้องอ่ะสบ,บายดีไปก่อนพี่น้องบ๊ายบายขอบคุณอีพ่ออีกครั้งแม่ไปห้าบ้านเองพี่น้อง กับก่อนเดอร์ขอบคุณคุณพยาบาลทุกๆคนตอนนี้คุณพยาบาลเป็นภาพเทียงนอพี่น้องเนาะกระสีของบางๆางเบงของเพื่อนพี่น้องสะอาดสะอ่างแห้งเด้อพี่น้องแนะนําอีกครั้งหนึ่งว่าสันสายกงามร้พี่น้องสุดยอดอวังว่าคือสีโบไดมากอีกเนาะอบมากอีกแล้วบหลักปันได้โบมากปันไดหนองกีว่าบบคอมาอีกเด้อพี่น้องกับก้อนมันนี้พี่น้องกรบก่อนเดอร์ ไปพอปะยังตุยสวงมีพอลูกตุยตุยขนาดทุนทางบลานเพิ่นได้นี่พี่น้องอยู่ขนาดอยู่ห้องหมอได้นี่ยังซ้ำหนี่ กี่ยังหันพอตึกสวโรงพยาบาลศรีนครินเป็น,นงงไงหน่องกีมีแห้งละอบอได้ออกจากโรงพยาบาลแมนขนาดห้องโมงบานเพิ่นยังซ้ำหนีได้นี่พี่น้องขย้อนขย้อนแนวอื่นเนาะพี่น้องเอ้ยว่าสันสา เท้าลงทางไหนนี่พรมีครบห่านเขาห่านนา้ำห่านกาแฟห่านกระแลมมีครบพี่น้องเอ่ยขนาดว่ายุห้องหมอได,ด้หน่ไปกับก่อนเดอ้อบาดนี้โอกาสหนาบ่ขอมาใหม่บะสัรนสา จอรดรถคนพี่น้องให้โซ่ขนาดอันนี้แม่นบอนจอรดรถโดยเฉพาะเลยอ่าวข้าตรงขึ้นรีบบอนี่เถ้าขึ้นรีบไปเอาโหลดบอนี่พอป้าให้โซ่ขนาดนอนของกี่เนาะ ำิดค่ะชั้นสี่ชั้นสีน่้ดเลสี่แน่ลูกก็น้องกี่ตองแอมน้ำเขาสิไปสัตนได้เขาก็บโค้สันนะั่น,นไป,นไปอบอนจอดรถ ชั้นเอไฮโซอิริโนงกีป้าขนาดลานยิงธรรมดาแต่ก่อนยังไม่สร้างอันที่เขาสร้างเป็นอาคารจอดรถก่อนก็จับเป็นลานแต่วาขนาดอาคารจอดรถซื้อได้นี่จากที่จอดได้ห้าร้อยก็คูณด้วยห้าเลยทีนี้หรือถ้าจอดได้คันหนึ่งก็คูณด้วยห้า ชั้นก็ไม่ทราบว่าเท่าไหร่แต่ว่าต้องนับวันนี้เข้าตรงเขาเสียงเงินค่าจอดแพงบ่ต้องนับชั่วโมงเดี๋ยวเราลงไปเนี่ยเขาก็จะสกแกนบัตรอ,อ,อ๋อแล้วแต่ชั่วโมงเนาะคักคักคัก,กพี่น้องสุดยอดเมืองไทยอีหรีเด,ดอพี่น้อง